แล้วคิดอีกคิดเบิดมือเงินร้อยล้านจีล้านเงินร้อยล้านจีมามันบ่มาดอก อยากได้ผู้ติดตามใน TikTok เด้เป็นแสนคนอยากมีผู้ติดตามเป็นล้าน มันบ่มาดอก อีหลี พี่ปูนาก็จะมาคุยดีทำได้แน่นอนอาจารย์บดีต้องเชิญครูไปแมนครับผมองค์ประกอบความสำเร็จแมน องค์ประกอบองค์ประกอบความสำเร็จคืออะไร คุณต้องมีถ้าไม่มีเงินเงินหรือเป้าหมายที่คุณต้องการไม่มาแน่นอน คือการที่คุณพัฒนาตัวเอง อยู่ในเว คลื่นพลังงานที่จะทำให้คุณเนี่ย ไปถึงเป้าหมายนั้น นอกจากเออ พัฒนาตัวเองเรื่องอะไรเรื่องความคิดเรื่องคำพูดการกระทำทุกอย่าง เพราะถ้าคลื่นพลังงานคุณไม่ถึงสิ่งนั้นนะคุณทำเอาสิ่งนั้นไม่ได้ เพราะเป้าหมายที่คุณอยู่ข้างหน้าเว้ยทุกคนมันมีพลังงานมันมีพลังงานคุณเก็ตว่าโอ้โหวันนี้สอนแพง ฝากแชร์หน่อยคนละหนึ่งแชร์ นะคิดการใหญ่ใจต้องถึงถูกต้องฮะ บางคนคิดใหญ่นะแต่เขาไปเพราะอะไรรู้เปล่าเขาไม่เอาเองมาอยู่ในองค์ประกอบของความสำเร็จนั้นองค์ประกอบความสำเร็จมันก็คือหนึ่งคุณจะต้องพัฒนาตัวเองสองคุณต้องคิดบวกทุกสถานการณ์สามคุณต้องเป็นผู้ชนะแม้อยู่ในสถานการณ์ที่ติดลบสี่ ผู้ควบคุมเชื่อว่าฉันควบคุมอนาคตฉันควบ ชีวิตของฉันเองไม่ได้เกี่ยวกับหมอดูไม่ได้เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ตัวเรากับตัวเราถ้าคุณพูดคนเดียวอยู่ในห้องได้คุณก็พูดไปเลยตัวกูกับตัวกูแหละ มันเข้าถึงกว่า สังเกตบ้าง ตัวกูกับตัวกู คุณพูดกับ คนคุณคนเดียวอะ เมื่อใช้คำพูดเหล่านี้มันจะถึงใจกว่าเออ แล้วเอาความคิดมาอยู่ในคลื่นนี้ตลอดเวลาห้ามตกโฟลว์แม้แต่วันเดียวเพราะอันนี้แหละสำคัญ เอาอีกอย่างรู้จัดไปนะ ใช่ถูกต้องพยายามพัฒนาตัวเองใช่ครับ ความมาถูกต้องครับมันมาเอง พี่ต้นเดี๋ยวมันมาเอง ที่สำคัญคือหลายคนตกโฟลว์โอ้โหแบบ สอนแพงจังไง นึกว่าสอนในคอร์สนะ หลายคนตกโฟลว์ไปไม่ถึงเป้าหมายเพราะคุณเบี่ยงเบนความคิดไป ไปสนใจคำพูดของคนอื่น ไปสนใจสิ่ง คุณไม่เบนความคิด ตามหัวใจเรียกตัวเองขอบคุณสติกเกอร์ครับพี่ปูเชื่อว่าคนที่ติดตามทั้งหมดเพราะเชื่อว่าคลิปของ สุดยอดแม่คำพี่ปูใช่ใช่ เมื่อไหร่ที่คุณออกนอกเวนะ หรือคุณตกโฟ สังเกตความรู้สึกตัวเองสวัสดีครับพี่นิดคุณตกโฟเมื่อไหร่นะ มันคือสัญญาณอันตรายจำคำนี้ตลอดชีวิต เมื่อไหร่ที่คุณตกโฟเด้อมันคือสัญญาณอันตรายกำลังบ่งบอกว่าเฮ้ย ฉันกำลัง ฉันกำลังออกจากเป้าหมายฉันกำลังออกจากเว ที่ฉันกำลังจะเดินทางไป เพราะความรู้มันคืออัน โอ้โห สวัสดีครับพี่บอสนะตัวนะสอนแพงอีดีพี่มาความรู้สึกคืออนาคต มาฮะ บอกเลยคุณต้องคุณต้องมีความรู้สึกไปใน เอ่อสิ่งที่คุณต้องการด้วยนะสวัสดีสวัสดีพี่ไลอันครับสวัสดีครับพี่นิดมานานชั่วโมงหนึ่งครับต้องฝึกใช่ฮะ เก็ตเก็ตประมาณบอกความรู้สึกคืออนาคต เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดี รู้มีความสุขอ่า ใช่ครับความรู้สึกคืออนาคตพี่นิดใช่ คุณเตรียมรับสิ่งดีๆได้เลยอ่า นะ จะทำไงครับถ้าคนอยู่ใกล้แต่แย่ๆตลอด พัฒนาตัวเองก่อนครับเอาเอาตัวเองให้อยู่ให้ทำให้ตัวเอง คือไม่ต้องไปยังไงมันพูดยากเนาะคือแบบ เราเอาตัวเองให้รอดก่อนสวัสดีครับโค้ชก๊อฟเราพัฒนาตัวเองให้เก่งนะครับเดี๋ยวเขาทำตามเองนะครับใช่ครับครูใช่ผมเข้าใจนะคนรอบข้างลบนะฮะสวัสดีพี่พีกทมนะฮะสวัสดีแม่แม่ให้กำลังใจขอบคุณครับใช่ความรู้สึกคืออนาคตมาไม่ทันใครมาไม่ทันไปดูย้อนหลังใน Facebook เดี๋ยวครับเด้อคุยดีอรรถพลคนเปลี่ยนโลกนะครับคุณครูสอนดีมากมาไม่เหมือนคนคนอื่นเลยขอบคุณครับผมอ่ะ ความรู้สึกเหมือนคืออนาคตเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกแย่คุณฟังดีนะรู้สึก จิตตก อารมณ์ไม่ดี ความรู้สึกคืออนาคตและเป็นแบบไหนใช่ อีกที่หนึ่ง เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตก คิดลบอารมณ์ไม่ดีอิจฉาริษยา เห็นข้อดีของคนอื่นไม่ได้คุณต้องพลอยอิจฉาริษยา มันร้อนมันร้อนข้างใน คุณเตรียมรับได้เลยว่าคุณจะเจอเรื่องลบๆอีกแน่นอน เพราะในหัวของคุณมันตั้งเป้ามันตั้งป้อมปราการไว้เลยฉันลบฉันลบ เข้าใจร้อยขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยวันนี้สอนโคตรแพง ตื่นรู้เลยไรเนี้ยสอน เมื่อแต่เมื่อไหร่ สวัสดีครับป้าที่คุณมี mindset ข้างในหัวฉันมี ใครจะเป็น ฉันไม่ ฉันมีความสุข คนแบบนี้จะไม่มีความสุขใช่ครับฉันเห็นคนอื่นทุกข์ ฉันทุกข์ด้วยเอ๊ะ มันจำเป็นต้องทุกข์ด้วยไหมเนี่ย เหมือนแบบเนี้ยแบบเหมือนแบบ ใช่ครับเหมือนคุณกำลังแบบ เอาเกณฑ์ความสุขของตัวเอง ไปอยู่กับคนอื่นโอ้โห สอนแพง เหมือนคุณเป็นเจ้าบริษัท ซี อี โอ แล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ย ลูกน้องฉันคนรอ เขาจะต้องมีความสุขนะเขาจะต้องเป็นไปดังที่ฉันต้องการ สอนแพง ตามตรง ไม่มีใครอยากเป็น อีกทีหนึ่ง ไม่มีใครอยากเป็น ในสิ่งที่ เขาฝืนตัวเอง คุณบังคับคนอื่นไม่ได้ คนอื่นเขาก็จะเป็นตัวของตัวเองเขาไม่เปลี่ยนเพื่อคุณหรอก แล้วถ้าคุณเอาความสุขของตัวเองสวัสดีครับพี่อุ๋มอิมแล้วเขาเอาแล้วเมื่อคุณเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่นว่าคนนั้นจะต้องเปลี่ยนสิฉันถึงจะต้องมีความสุขคนนั้นจะต้องเปลี่ยนดิ ฉันถึงจะต้องมีความสุขคุณไม่เหนื่อยแล้วครับ สอนแพงเลยเนี่ยใคร get พิมพ์ get คุณไม่เหนื่อยแล้วครับแต่เมื่อไหร่ ตื่นรู้อยู่กับตัวเอง อยากได้แบบไหนต้องคิดและพูดแบบนั้นถูกต้องฮะ คุณตื่นรู้ฉันอยู่กับตัวเอง ฉันมีความสุขของฉันเองคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้ ความสุขของฉันมันง่ายมากมัน simple มาก แม่ครับผมมัน simple มากฉันมีความสุขได้เลยไม่ต้องรอให้ใครเปลี่ยนตัวคุณเปลี่ยนคุณมีความเดียวจบ สอนแพง ใคร get พิมพ์ get ห้าสิบหก หกสิบคนพิมพ์มาสวัสดีครับพี่ปุ้ยโกะ คนอื่นเขาจะไม่เปลี่ยนหรอกครับ ผมถามตรงๆ การเปลี่ยนที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ปะ การเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ขนาดนิสัยบางอย่างของคุณเองคุณยังไม่อยากเปลี่ยนเลยนับภาษาอะไรคุณไปชี้นิ้วบังคับคนนั้นคนนี้ว่าเฮ้ยคุณต้องเปลี่ยนนะ คุณต้องเป็นแบบนี้นะโอเคครับพี่สาคุณต้องเป็นไปไปในสิ่งที่ฉันต้องการนะฉันถึงจะต้องมีความสุขผม นะของนั่นคุณครูต้องเป็นอาจารย์บัณฑิตแน่นอนใช่ครับขอบคุณครับผมบอกเลย เขาไม่เปลี่ยน นั่นคือตัวตนของเขาคุณไม่ต้องเปลี่ยนใคร ไม่ต้องเอาความสุขออกข้างนอกตัว เอาความสุขเข้ามาในตัวตัวคุณเนี่ยตัวคุณคนเดียวเนี่ย แล้วมีความสุขตอนนี้เลย สาเหตุที่คุณทุกข์อยู่ตอนนี้คืออะไรรู้เปล่าคุณกำลังมีความคิด แล้วความคิดมันไม่ได้เป็นของคุณมันเป็นของคนอื่น ที่คุณไปเก็บมาใครพูดอะไรคุณก็เก็บมาแล้วคุณกำลังอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ คิดถึงความความคิดนั้น มันก็เลยทำให้คุณเป็นทุกข์ไง คุณก็เลยออกมาจากความทุกข์ไม่ได้ไง โหสอนแพง เนี่ยใครที่บอกให้คุณย้อนอดีตนะคุณต้องรีบพิจารณาตัวเองได้แล้ว อดีตมันจบไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ ใช่ครับลูกแม่ครับ คุณเห็นหมอดูที่ไหนหรือสำนักทรงเจ้าที่ไหนนะบอกให้คุณย้อนอดีต เอาวันเดือนปีเกิดมา เขียนมาดิวันเดือนปีเกิดแล้วกลับไปแก้ไขอดีตบ้าเปล่ามันแก้ไขไม่ได้มันจบอดีต คุณจะไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นทำไมทำไมคุณไม่ปรับที่ now this is a now ปัจจุบันนี้เวลานี้ เท่านั้น แล้ว กราฟชีวิตของคุณมันจะเริ่มเปลี่ยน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  no อดีต โฟกัสปัจจุบันสำรวจดีว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อคุณคิด มันคืออนาคต สำรวจความคิดของตัวเองตอนนี้ ครูเก่งอังกฤษมากเลยครับขอบคุณหลายๆครับสำรวจความคิดของตัวเองว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวคุณคิดเดี๋ยวคุณก็ไปทำตามที่ความคิดคุณคุณคิดถูกต้องหรือถูกต้องหรือไม่ใช่พี่มา มันไม่มีใครหรอก ที่อยากจะไปกินข้าวกับส้มตำแล้วไม่ได้คิดว่าอยากกินส้มตำอ่ะ เออ สวัสดีครับพี่หน้าครับผมวันนี้สอนแพงมากเลยรู้สึกมีความสุขที่ได้สอนแบบนี้ทำทุกๆวันให้มีค่าใช่แล้วครับ นี่คือเรียนฟรีท่านทุกคนอย่าลืม ใครอยากลงคอร์สลงได้เลยนะ อืมอดีตคืออดีตปัจจุบันแก้ไขเสมอใช่ เดี๋ยวจะมีคอร์สสำหรับเรื่อง mindset นี้อยู่ แต่ตอนนี้ให้ฟรีไปก่อน นะตอนนี้มีคอร์สเดียวคือคอร์ส TikTok นะแพงใช่แม่แพงมาก เขาสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะเขาสอนในคอร์สกันเป็นหมื่น สวัสดีครับพี่เจนนครพนมแม่นี่ลีครับเออใช่ครับพวก สิ่งที่ผมสอนเนี่ย เขาสอนในคอร์สกันเป็นหมื่นนะทุกคนคุณฟังดีๆ ผมรู้ว่ามีคนได้ประโยชน์ มีคนไม่เห็นประโยชน์ก็มีเยอะแยะไปเพราะว่าของฟรีคนไม่เห็นค่า แต่เมื่อไหร่ที่คุณเห็นค่าในของฟรีนะคุณเปลี่ยนชีวิต ขอบคุณ จดหมายรักครับ นะเพิ่งมาค่ะโอเคครับพี่อุ้มยิ้มนะไปย้อนได้ดูใน Facebook ส่วนตัวเด้อถ้าใครอยากดูตั้งแต่ต้นจนจบสวัสดีครับพี่เจดาบางปูครับ ใครอยากดูตั้งแต่ต้นจนจบครูหาย แล้วฮะคือผู้ให้ดีแท้จริงขอบคุณครับใครอยากดูไลฟ์สดตั้งแต่ต้นจนจบไปดูใน Facebook ส่วนตัวนะ ชื่อว่าครูอิดดี้อรรถพลคนเปลี่ยนโลก Facebook ส่วนตัวแมนครับของฟรีถูกต้อง นี่ทำไมคุณต้องคุณต้องลงคอร์ส พอเมื่อไหร่ที่คุณลงคอร์ส อย่างนี้ดีกว่าเมื่อไหร่ที่คนได้รู้รู้สึกว่าได้จ่ายอะไรบางอย่างคุณจะตั้งใจ ของฟรีคนไม่เห็นค่า จริง บางคนน่ะจ่ายเงินเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตคุณก็ลงคอร์ส ผมก็ไม่ได้แบบผมก็ไม่ได้บังคับทุกคน นะเออขอเวลาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงโอเคฮะ ใครจะลงลงเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณเรียนแล้วสามเดือนไม่เห็นผลคุณเอาเงินคืนไปเลยคุณไม่มีความเสี่ยง ผมกล้าการันตีให้ขนาดนี้ ห้องน้องเพชรก็มาเปิดเป็นคอร์สค่ะเยี่ยมเลยครับจัดไปเลย นี่ครับฮิดดี้อาจจะบนคนเปลี่ยนโลกขอบคุณแม่ปืนที่พิมพ์มาให้ ขอสามพันสามเก้าเก้าเก้าคุณลงคุณไม่เปลี่ยนชีวิตเอาเงินคืนไปเลยสามเดือน เดี๋ยวผมดูว่าเออเรียนแล้วทำไหมวะ เรียนแล้วไลฟ์สดไหมวะ ก็คุยดีบอกให้ทุกวันอ่ะ ก็คุยดีบอกให้ลงคลิปทุกวันอ่ะสวัสดีครับคุณพี่หนิง ลงไหมวะอ๋อ คนที่มันไม่โตคือคนที่มันไม่ไม่ไม่ทำ คนไหนที่ไม่โตคนที่ไม่ได้ทำ เปลี่ยนแน่นอนครับแม่แม่จัดไปแม่ แต่คนไหนที่ทำคนนั้นโต มันมีอยู่แค่นี้ TikTok ยาก ใช่ หลายคนชอบเรียนนะโอ้ยเรียน take course เป็นหมื่น เป็นหมื่นก็จ่ายมาแล้วคุยดีนับภาษาอะไรสามพันเก้าโอนจ่ายเลยเออ เป็นหมื่นก็เรียนมาแล้วแต่ทำไมชีวิตคุณไม่เปลี่ยนรู้บ้างคุณไม่ทำ คุณรู้ข้อมูลโคตรแน่นเลยโคตรเนื้อหาโคตรดีเลยนะ มันไม่มีไฟยังไงอ่ะเรียนมาเยอะอ่ะ มันไม่ทำก็จบ คุณเป็นผมรู้ว่าคุณ คุณเคยไปเรียนคอร์สหลายหมื่นผมรู้ นะและมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะเรียนแล้วไม่ทำอ่ะ เออ ชีวิตนี้เราต้องการเป็นนักเรียนที่ดีเหรอไม่ใช่ เราต้องการเป็นอะไร พี่ โลกใบนี้ต้องการนักลงมือทำ ไม่เรียน ถ้าบอกอู้คุยดี้อยากเปลี่ยนโลกอยากเปลี่ยนโลกงั้นคุยดี้ขอเป็นนักที่ดีนะโอเคครับพี่ต้นคุยดี้ขอเป็นนักเรียนที่ดีนะเรียนแล้วชอบเรียนมากดูดูคลิปอาจารย์บัณฑิตทุกคลิปดูทุกไลฟ์ แต่คุยดี้ไม่ขอทำนะเพราะว่าคุยดี้เป็นนักเรียนที่ดีอยากเปลี่ยนโลก คิดว่ามันได้ปะ ฮ่า คิดว่ามันจะเป็นไปได้ปะครับ นะมีเป้าหมายใหญ่อยากเปลี่ยนโลกอยากเปลี่ยนประเทศไทย ขอเป็นนักเรียนที่ดีเด้อมักเรียนมักเรียนสวัสดีครับพี่เอ๋มักเรียนครับคุยดีบ่เฮ็ดดอก มันจะเปลี่ยนได้ปะมันบ่เปลี่ยนหรอกครับ คลิปเมื่อเช้าเทคนิคขัดกระทะกับเปลือกมะนาว ว้าวสุดยอด วันนี้มันจะ สองเค เอ้ยมันจะ ยี่สิบเค ใคร get พิมพ์ get นะ โลกนี้ไม่ต้องการนักเรียนที่ดี พอกันทีกับการเรียนแล้วไม่ได้ทำ ถ้าคุณอยากโตคุณทำดิ เรียนอะไรนิดทำ ประเด็นคือแบบ รอก่อน ทาก่อน ทาอาทิตย์หน้าก่อนผมรู้ คุณไม่โต ถ้าให้โควิดหายก่อนเด้อโควิดเฟสสาม ผมรู้คุณไม่โต มีเพื่อนครบพันแล้วนะ มีปุ่มไลค์ด้วย คืออะไร เอาไว้ก่อนผมรู้ คุณไม่โต ถูก เรียนมากมันมันสับสนอ่ะ คุณเรียนสรุปแล้วแล้ว hello เพียวสวัสดีครับพี่เพียว สรุปแล้วเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อรู้เหรอ รู้แล้วรู้แล้วยังไง ถ้ารู้แล้วไม่ทำมันก็หาย Good afternoon Edo thank you and พี่เพียว Good afternoon สรุปคือเราไม่ได้ เราอย่าเป็นนักเรียนที่ดีแต่จงเป็นนักลงมือทำเนี่ยผมสอนนี่คุณเอาลงมือทำเลยสอนฟรีเนี่ย ถ้าอยากลงลึกลงคอร์ส TikTok โฟกัสให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกศิษย์โทรมาเยอะมากเลยยังไม่ได้โทรกลับเดี๋ยวเสร็จเนี่ยโทรกลับ นะฮะใครมีคำถามลูกศิษย์เนี่ยก็ถามมันได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบให้ เหมือนคุณได้ที่ปรึกษา นะฮะเพราะฉะนั้นไปลงคอร์สได้นะครับอืม สวัสดีทุกคน คีแพงเปล่า อ่ะจะลงแล้วใครได้อะไรจากการเรียนฟรีวันนี้บ้างพิมพ์มาให้ผมหน่อยครับแบบให้รู้สึกดีว่าเออผมจะต้อง ทำยังไงต่อผมจะต้องเอาอะไรมาสอนอีกอะไรเงี้ย ผมสอนแล้วผมมีความสุข ผมสอนแล้วผมมีความสุข ยิน นะ คุณเอาไปลงมาทำคุณเปลี่ยนชีวิต นะ reframe reframe ผมไม่ว่าไงไม่ได้อืม reframe reframe happy day yeah uh every every day I'm happy is now teaching on TikTok I I am so now yeah เริ่มให้ง่ายที่สุดคือลงมือทำ yeah start it is start easy uh they uh, take action this take action <laughs> I'm sorry good afternoon how are you yeah นะต้องพัฒนาตัวเองเปลี่ยนความคิดแม่นครับแม่ development or the change the change thought Life life the change reframe forward reframe ได้ความรู้มากมายใช่ครับไม่ใช่ของตัวเองเรียนแล้วลงมือทำ reframe อ่า reframe um change mindset ได้ความรู้เยอะเลยนะฮะเดเวอร์นี่ช่องภาษาอังกฤษหรือช่องอะไรเนี่ย reframe for my ข้อมูลเก่าๆนะเดี๋ยวใครมาไม่ทันไปย้อนหลังเลยกันไม่ต้องรอให้คนอื่นเปลี่ยนแต่ให้ตัวเราเปลี่ยนเยี่ยมครับ <laughs> เออใครที่มาไม่ทันนะพี่เพียว ไปดูย้อนหลังใน Facebook ครูอินดี้อรรถพลคนเปลี่ยนโลกเด้อตอนนี้กำลังฝึกภาษาอยู่เดี๋ยววันหลังจะเปิดห่วงอ่าเดี๋ยววันหลังจะเปิดห่วงให้ทุกคนขึ้นวันนี้อยากให้อยากสอนเพราะฉะนั้นนี่คือ day หกโอ้มื้ออื่นครบอาทิตย์เดี๋ยวตอนนี้ป้าดเร็วอีหลีกลับมาแล้วค่ะเยี่ยมเลยฮะทุกคนว่าเร็วเปล่าแป๊บเดียวเร็วเปล่าพรุ่งนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยกับโปรเจกต์ร้อยวันปั้นซุปเปอร์สตาร์โอ้โหสวัสดีค่ะครูสวัสดีครับเร็วอีหลีพี่น้องนะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความคิดลงมือทำเรียนแล้วไม่ทำไม่มีประโยชน์เยี่ยมฮะเข้าห้องน้ำออกมาเลยค่ะสวัสดีครับพี่อมรรัตน์นะแต่ความรู้เลอะคีลึกไอได้ความรู้เยอะคีลึกมากๆค่ะขอบคุณคุยดีมากๆค่ะยินดีครับป้าสวัสดีครับพี่หน่อยครับผมเนี่ยกำลังจะลงแล้ว nice to meet you again อ่ะสวัสดีครับพี่หน่อย How he mean we need to do it now โอเคเอ่อเขามาถึงต้องทำต้องต้องทำตอนนี้ yeah แม่ just do it now just do it now very nice to meet you all very nice to meet you all ยินดีรู้จักทุกคนจูสวัสดีครับพี่แอน M C U two สวัสดีครับแม่แอนนามาแล้วนะครับวันนี้หน้ามืดเอาบ่เป็นหน้ามืดครับนะไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ I'm not I'm not use filter TikTok <laughs> นี่คือหน้าสด I came late today อ่าไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอบคุณเลยฟังบ่ออกเลยค่ะงงเอาบอกเลยห้องนี้มีสามภาษาภาษาไทยภาษาอีสานภาษาอังกฤษนะยังไงมันก็เปลี่ยนโลกได้ แม่ปุ๋ยไปอะไรก็ได้จากโอเคครับ see you soon ฮ่าฮ่ามีการหัวอะไรไม่ตกนะครับโอเคเจอกันใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ไปอีกแล้วคุยดีไปอีกแล้วไปบอไปบอผู้ใดอยากไปยกมือขึ้นมาวันวันไม่ทำอะไรไลฟ์สดแล้วพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่อ่ะ I'm sorry I driver test miss โอเค stand by โอเคกุลลักกุลลักครับกุลลักครับอืมวิชาละวันนะฮะวิชาละวันกุลลักนะใครอยากไปยกมือเดี๋ยวพาไปที่ไม่เคยไปกรุงเทพล็อกดาวน์ได้ใช่ปะเออเดี๋ยวคุยดีพาไปเที่ยวอุบล โอเคบ๊ายบายครับพี่หนึ่งขอบคุณครับผมต้องลงมือทำไม่ต้องให้ใครมาบอกเราค่ะเยี่ยมฮะทุกอย่างเปลี่ยนที่ความคิดเราเท่านั้นใช่ครับผมนะฮะเอาภาษาใต้บ้านพี่ปูกับบังเควินด้วยไหม ร้อยแรงร้อยแรงเลย ขอบคุณครับผมสวัสดีครับพี่อันนาครับจะไปแล้วนะฮะขอบคุณยินดีฮะร้อยแรงร้อยแรงเลยกำลังจะทุกคนนะขอบคุณครับคุณนะฮะ ไปไปค่ะโอเคบอก ตอนนี้ต่อแล้วครับครูฟังไม่ทันครับโอเคครับกำลังจะลงแล้วครับขอบคุณจ้าพี่นามาช้าอดเลยอ่ะอดเลยอดเลยอดเลยนี่เดี๋ยวตอนเย็น พี่ดีจะพาไปคาเฟ่ คือว่าคือว่าภาษาไทย มาช้าลาเนี่ยใช่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นคุยดีจะพาไปคาเฟ่ไปเมาไปเมาไม่ทราบว่าทีมงานอยู่หรือเปล่าทีมงานไหนเนาะไปไซเบิร์ดเหรอ ครูดีจะพาไปคาเฟ่ที่อุบลราชธานี ร้อยแรงร้อยแรง What the How uh what time it is what time or how about about um อะไรเนี่ย สิบ เอ่อ twenty เออ นับนิ้วก่อนสิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ศูนย์ ว่าจังไหน What time สิบเจ็ดจุดสามสองเออสิบเจ็ดจุดสามศูนย์มาไม่ทันเลยค่ะเจอกันตอนเย็นอาจเจอกันนะครับ แค่เพียง with you um พี่เพียอะไร with you อ่าพี่เพียอยู่ เอ่อดูก่อนนะครับผมสาวเยอะไหมคุณหลายต่อเวลาเทศ นี่ครับอาจารย์ I will be the first line yeah มันจะเป็นไลฟ์ครั้งแรกของอาจารย์โอเคนะครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเน็ตแรงไหมถ้าเน็ตแรงอาจจะได้ให้ขึ้นให้ขึ้นทุกคนเตรียมรอประมาณประมาณห้าโมงล่ะประมาณสี่โมงห้าโมงเนี้ยเอออีกสองชั่วโมง บ๊ายบาย see you next time see you next time see you again นะ สบายครูแดงมาแรงทุกท่านเมียนครับพี่นีเชียงใหม่ see you next time thanks so much see you next time see you again um how much สิบเจ็ดจุดสามศูนย์เนาะ เดี๋ยวจุดศูนย์ศูนย์เนาะบ๊ายบาย thank you thank you everyone thank you everyone thank you everybody นะ good luck good luck good luck ขอสวัสดีครับไปแล้วครับน้องนิวสวัสดีครับ thank you everybody thank you everyone uh to you good luck see you soon see you next time uh, I am travel I am go to travel at อุบลราชธานี coffee อ่ะ coffee travel อ่า at สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์นนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปสวยๆให้ฟังเออบอกภาษาอังกฤษได้สวย ไปแล้วไปแล้วจริงๆแล้วเยอะคาเฟ่อ่ะเยอะคาเฟ่ at อุบลราชธานีนะคาเฟ่ at อุบลราชธานี ก็เก่งนะคุยดีว่าภาษาอังกฤษได้ว่าซ่า ต้องจบไลน์นี้ก่อน โทรมา inbox โทร ว้าว perfect thank you ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับครูติม ใช่ละ โอเค ไปละ